เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Night Crow กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวเกมก็เปิดเกมมาเป็นระยะเวลา สามถึงสี่ วันโดยประมาณแล้วใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับกำลังสงสัยว่าเราที่เป็นสายฟรีควรเริ่มทำอาวุธชิ้นไหนก่อนดีสำหรับอาวุธสายสีฟ้านะครับ ซึ่งใน part นี้ครับผมก็จะมีการทำอาวุธเบื้องต้น และวิธีการสร้างของขายและการทำรายได้จากการรับ craft ของว่าเราจะสามารถหาเพชรในเกมแบบสายฟรีได้จากไหนกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากสนับสนุนสตรีมเมอร์ช่อง Zakkanis นะครับผมก็เพียงเพื่อนๆนะครับกดลิงก์ใต้คลิปนะครับเมื่อกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะให้เพื่อนๆทำการกดล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับตัวเว็บไซต์นะครับจะให้เพื่อนๆทำการเลือก ไอ ดี ตัวละครสำหรับใครที่เพิ่งเลือกครั้งแรกครับตัวเกมนะครับจะให้เพื่อนๆนะครับไปทำการเลือก character ตัวละครก่อนนะครับว่าเพื่อนๆอยู่เซิร์ฟไหนอะไรยังไงนะครับเมื่อเพื่อนเลือกได้แล้วนะครับให้ทุกคนไปที่ในส่วนของคำว่า support นะกดเข้าไปเลยนะครับขวาบนที่ผมกดตรงนี้นะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับมันจะมีในส่วนของ seed ที่สนับสนุนนะครับกดที่คำว่าสนับสนุน จากนั้นนะครับวางแท็กโค้ดของผมนะครับผมนั่นคือ Z K N C H tag ห้าแปดเก้าแปด นะครับแล้วก็ใส่จำนวน seed ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ seed นะครับอยากสนับสนุนเท่าไหร่ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับใครไม่รู้จะสนับสนุนใครก็สามารถสนับสนุนช่อง Zakkanis ของเราได้นะครับเมื่อใส่ seed เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดถัดไปแล้วก็ใส่ข้อความกล่าวถึงผมได้นะครับว่าเออสู้ๆนะครับหรืออยากได้ feedback อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ในส่วนนี้นะครับก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับและก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนช่อง Zakkanis ของเรานะครับผมโอเคครับเพื่อนๆอันดับแรกครับเราจะพูดถึงในการสร้างอาวุธกันหน่อยละกันนะครับสำหรับการสร้างอาวุธชิ้นแรกของเรานะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ผมจะสร้างอะไรดีไม่ว่าจะเป็นอาวุธสวมใส่ ชุดเกราะประดับหรืออะไรดีที่มันคุ้มค่ากับการสร้างมากที่สุดโดยส่วนตัวแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเออแล้ววัตถุดิบเนี่ยจะหาได้จากไหนครับอันดับแรกก่อนต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเกมนะครับเวลาเราเดิน quest หลักไปเรื่อยๆนะครับเขาจะทำการแจกวัตถุดิบในการ craft ของให้เราอยู่แล้วใน quest นะถ้าเพื่อนสังเกตดีๆนะมันจะมีบางภารกิจนะครับที่แจกกล่องเลือกต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องเลือกชิ้นส่วน craft แร่ควอตซ์แร่เหล็กแร่ก้อนขนนู่นนี่นั่นครับเพื่อนๆสามารถเลือกแร่เหล่านั้นได้เมื่อเพื่อนเลือกแร่เหล่านั้นได้ครับจะสังเกตว่าเมื่อเราได้วัตถุดิบนะครับวัตถุดิบในการ craft มันจะเพียงพอต่อการ craft แน่นอนเช่นพาภัยก็พร้อมเศษโลหะก็พร้อมทองที่เราฟาร์มต่างๆและก็ได้จากการทำ quest เนี่ยก็พร้อมใช่ไหมครับติดอยู่อย่างเดียวที่เราไม่พร้อมครับนั่นคือโมริออนซึ่งโมริออนนะครับเรามีวิธีการได้รับณปัจจุบันตอนนี้ก็คือการลงไปฟาร์มใน dungeon โมริออนนั่นเองก็มีโอกาส drop แล้วก็ไม่ drop บางครั้งก็ drop เยอะบางครั้งก็ไม่ drop เลยโมริออนแบ่งออกเป็นสองแบบคือแบบผูกแล้วก็แบบไม่ผูกนะครับถ้าใครแบบไม่ผูกส่วนใหญ่เขาก็จะนิยมเอามาขายในตลาดนะหรือว่าใครสะดวกที่จะไปซื้อในตลาดก็สามารถไปซื้อมาได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับเมื่อเราได้ทุกอย่างครบแล้วนะครับเราสามารถสร้างอาวุธของเราได้เลยในส่วนของการ craft ทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถสร้างได้สูงสุดแค่ระดับสีฟ้าเท่านั้นนะครับหลังจากระดับสีฟ้าเป็นต้นไปครับในสีฟ้าขั้นสองขั้นสามขั้นสี่จนกระทั่งสีม่วงเนี่ยเพื่อนๆจะต้องทำการเลือกสายในการ craft นะครับเดี๋ยวเราไว้เจาะลึกในส่วนของ part ท้ายๆแล้วกันนะครับอ่ะเมื่อเรารู้แล้วนะครับสิ่งแรกที่เราจะสร้างเราก็ต้องมาดูกันว่าเออ ทำไมผมถึงจะแนะนำให้เราสร้างอาวุธก่อนนะครับ ในตัวเกมครับสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เพื่อนตีมอนได้ครับนั่นก็คือในส่วนของค่าแม่นยำนั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเราตีมอนเข้านะครับแม่นยำเราต้องสูงใช่ไหมฮะและถ้าเราได้อาวุธสีฟ้านะครับแล้วเราลองตีบวกเจ็ดนะครับจะสังเกตว่าค่าแม่นยำที่เราจะได้กลับมานะครับนั่นคืออยู่ที่ สิบ หน่วยซึ่งมันเยอะมากๆครับเราไม่ต้องโฟกัสกับเรื่องในส่วนของ damage อาวุธนะครับไอ้ส่วนนี้ก็จะได้มาอยู่แล้ว แต่ถ้าค่าแม่นยำไม่ถึงต่อให้ damage คุณเยอะขนาดไหนครับคุณก็ไม่สามารถตีมอนนั้นโดนใช่ไหมฮะ ตอนนี้นะครับอ่าอันนี้ได้ค่าแม่นยำไปทั้งหมด สิบ หน่วยนะครับอ่ะลองไปเทียบ อาวุธอื่นหน่อยละกันนะครับอ่ะกริดนะครับเป็นของสายดาบเหมือนกันครับอ่ะลองไปสักบวกเจ็ดปุ๊บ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 กริดเราได้อะไรมาครับเราได้ความแม่นยำเพิ่มขึ้นอ่ะเท่ากันเลยครับเพิ่มอีกมาอีก สิบ หน่วยนั่นเองนะครับค่าแม่นยำเพิ่มขึ้นมีการตีโต้กลับ อันนี้แหละครับก็คือจะเป็นจุดที่เราสามารถตัดสินใจว่าจะเอาอะไรแต่เท่าที่ดูมาอาวุธหลักก็น่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้วใช่ไหมครับและในตัวเกมก็ยังมีในส่วนของประดับต่างๆ ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถ craft ประดับตามหลังมาได้ขอแค่มีแร่โมริออนซึ่งวัตถุดิบเราสามารถหาได้ค่อนข้างง่ายใช่ไหม เราขอแค่มีแร่โมริออนแล้วเราก็สามารถ craft ได้นะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คืออันดับแรกคือเอาอาวุธหลักไปก่อนนะ เริ่มด้วยอาวุธหลักนะครับจากนั้นก็ไปอาวุธเสริมเพราะว่าจะได้ในส่วนของค่าแม่นยำหลังจากอาวุธเสริมเสร็จครับให้เพื่อนๆไปลงในส่วนของประดับนั่นเอง อ่าในส่วนของประดับนะครับมันก็จะมีประดับที่เพิ่มค่าแม่นยำให้กับเพื่อนๆเช่นเดียวกันแต่ก็ต้องบอกว่าประดับมันมี limit การตีบวกนะครับถามว่าทำไมถึงมี limit การตีบวกตัวเกมมันจะมีในส่วนของการตีแบบ safe zone ก็คือถ้าเป็นอาวุธมันบวกได้สูงสุดคือบวกเจ็ดคือ safe แต่ถ้าเป็นพวกประดับจะอยู่ที่สามถ้าเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่ชุดเกราะอะไรเนี่ยจะอยู่ที่ห้าเท่าที่ผมดูมาอาวุธจะคุ้มที่สุดเพราะว่าบวกได้เยอะที่สุดนะครับหลังจากที่เราบวกเกิน safe zone ของเราอาวุธที่บวกแตกคือหายนะครับอันนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงที่เราจะต้องรับนะครับทุกคนอ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเลือกว่าจะทำอะไรก่อนดีส่วนตัวแล้วผมมองว่าอาวุธคุ้มค่าที่สุดนะหลังจากนั้นครับเมื่อเราได้ทำการสร้างอาวุธแล้วนะครับเดี๋ยวส่วนในส่วนของ skin ต่างๆตัวเกมมีกิจกรรมแจกนะครับยิ่งเราเก็บเลเวลถึงหรือว่าเราทำการเปลี่ยนคลาสตอนเลเวลสี่สิบห้าเนี่ย เราจะได้รับ skin อาวุธเหล่านั้นฟรีแน่นอนนะครับอันนี้คือการันตีแล้วก็เอา skin ตอนนั้นอะมาใส่ก็จะช่วยในส่วนของการเพิ่มความแม่นยำระยะใกล้ damage ขยายทักษะนู่นนี่นั่นครับสายฟรีได้รับแน่นอนไม่ว่าจะเป็นอาวุธ skin ม่วงแล้วก็พาหนะม่วงนะครับตัวเกมแจกแค่เราต้องเล่นไปให้ถึงเงื่อนไขที่ตัวเกมกำหนดนั่นเองอ่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะสามารถได้รับมานะ อย่างต่อมาครับนั่นก็คือในส่วนของ การเลือกคลาสการ craft นะครับตัวเกมจะมีระบบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับที่ช่วยสายฟรีของเรานะครับนั่นคือในส่วนของศูนย์คำขอสำหรับศูนย์คำขอครับมันจะมีอยู่สองหลักที่เรารู้จักกันดีแต่ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของการสร้างการสร้างในที่นี้นะครับเราสามารถรับจ้างสร้างตามเงื่อนไขที่เขากำหนดได้นะครับโดยปกติแล้วเวลาเราสร้างนะครับก็คือจะมีเงื่อนไขเนาะถ้าเป็นงานจ้างตรงนี้คือจะเป็นในส่วนของการชำนาญนะครับอ่าชำนาญก็คือต้องเป็นระดับที่สูงกว่าคล่องแคล่วและเราจะมีจำนวนจำกัดในการ craft แต่ละชิ้นจำกัดนะครับซึ่งแต่ละระดับนะครับมันจะมีโอกาสได้รับของที่แตกต่างกันไปโดยที่คนจ้างจะต้องมีวัตถุดิบชิ้นนั้นมาให้เราก่อนถึงเราจะสามารถสร้างให้ได้นะครับเราแค่ใช้ skill ในการที่เราเรียนรู้นะครับมา craft ให้ และในการ craft นะครับมันมี สอง ระดับนะระดับแรกคือการ craft แบบทั่วไปนะแล้วแต่หัวข้อที่เขาวิอ่ามันละกันนะถ้าสำเร็จทั่วไปตามระดับของเราเราจะได้รับ สิบ เพชรแต่ถ้าสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในกรณีสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่คือได้รับ สอง เม็ดหรือว่าสามารถนำไปขายในตลาดได้ ราคา craft ตัวเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับถ้าใครมีสอง rate ราคาก็ลองดูดีว่ามันคุ้มค่ากับการ craft หรือเปล่านะครับ เช่นของคนนี้นะครับนี่ห้าร้อยเพชรห้าร้อยเพชรก็คือเป็นการ craft เฉยๆนะครับเราก็สามารถรับแล้วก็ไป craft ถ้าระดับเราถึงนะครับซึ่งไอ้ระดับเนี้ยเราจะเพิ่มได้จากไหนกันบ้างระดับนะครับให้ทุกคนไปที่ การสร้างนะครับแล้วก็จะไปในส่วนของการสร้างเฉพาะทางการสร้างเฉพาะทางมีทั้งหมดสี่สายให้เราเลือกนะครับสายแรกคือวินัยที่จะเป็นประกอบไปด้วยดาบใหญ่หอกดาบมือเดียวแล้วก็ดาบคู่ซึ่งในส่วนนี้ครับจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์เสริมอาวุธหลักชุดเกราะทักษะเสริมทักษะวัตถุดิบต่างๆแล้วก็พวก artifact พวกนี้ครับก็จะเป็นของสายของการสร้างวินัยสายผู้นานเหมือนกันครับก็คือจะเปลี่ยนแค่อาวุธนะครับแล้วก็ชุดเกราะก็เป็นของสายของเขาเหมือนกันที่เหลือก็จะเป็นพวกทักษะเสริมนะครับวัตถุดิบ artifact เนี่ยก็จะย้ายไปก็จะเป็นส่วนของน้ำยานะครับลดระยะเวลาเนาะแล้วก็จะมีปราดเปรื่องนี่ก็จะเป็นสายเวทที่เหลือก็คล้ายๆกันสามสายนี้แต่ที่จะแตกต่างอยู่หนึ่งสายนะครับก็คือสายของรุ่งเรืองสำหรับสายรุ่งเรืองครับจะเป็นสายของการ craft เครื่องประดับอุปกรณ์เสริมไอ้ที่เราหาว่าเอ้ยพี่ไอ้พวกใบตีบวกเราหาได้จากไหนใบตีบวกประดับนี่ได้จากการ craft ตรงนี้แหละแล้วก็เราจะต้องใช้วัตถุดิบในการ craft ก็คือหินจันทราใช่ไหม ไอ้นี้ก็จะเป็นหินในการ craft เหมือนกันครับอันนี้หินจันทราเหมือนกัน ยิ่งสูงขึ้นนะครับชำนาญการสำเร็จครั้งใหญ่เราจะได้สองชิ้น ช่างฝีมือก็จะได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็คือสายที่ ผมมองว่าเออสายเนี้ยน่าจะค่อนข้างที่จะคุ้มในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเวลาเรา craft แต่ละครั้งครับเรามีโอกาสที่จะเอาของที่เรา craft เนี่ยไปขายได้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ของที่เป็นการผูกใช่ไหมมันติดค่าผูกมัดใช่ไหมเราสามารถ craft แล้วเอาไปขายได้นะครับเพราะว่าถ้าสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะไม่ล็อกนะนี่ไม่ล็อกแต่ถ้าสำเร็จปกติมันก็จะล็อกเราจะไม่สามารถขายได้ สำหรับสายนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มและคนจะต้องใช้งานเยอะนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่คิดอะไรก็สามารถเล่นสายนี้ได้นะ นี่ค่อนข้างคุ้มนะครับแต่เวลาเราเพิ่มระดับครับก็คือการ craft ของชิ้นนั้นๆสำหรับระดับนะครับตัวเกมมันจะมีให้สูงสุดอยู่ที่ระดับช่างฝีมือนะครับนี่เชี่ยวชาญแล้วก็ช่างฝีมือนี่คือสูงที่สุดแล้วใช่ไหม ซึ่งเวลาเราจะ craft ครับเราจะเริ่มตั้งแต่ระดับทั่วไปคล่องแคล่วจะไม่ยากครับหลังจากคล่องแคล่วไประดับชำนาญเนี่ยเราจะต้องใช้ อี พี ในการ craft อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ซึ่งเวลาเรา craft แต่ละครั้งจะเห็นตรงกลางไหมครับเพื่อนๆอันนี้คือค่า อี พี ที่เราได้จากการ craft แต่ละชิ้นสำหรับใครที่อยากจะปั๊มนะครับก็ต้องมาดูว่าอันไหนปั๊มแล้วคุ้มนะครับอ่ะเช่นอันนี้ ปั๊มใช้เงิน เจ็ดหมื่น นะครับใช้แลกคอสสิบก้อนได้รอบละห้าร้อยนะครับถ้า craft สีเขียวใช้ของเยอะขึ้นอ่ะได้เจ็ดร้อยต่างกันแค่สองร้อยอันนี้เงินเพิ่มขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเท่าที่ดูมาอ่ะอันเนี้ยคุ้มสุดแล้วถ้าจะปั๊มจริงๆแต่ก็ต้องมาลองคำนวณอีกทีว่าเราจะใช้กว่าจะถึงตรงเนี้ยมันต้องหมดไปเท่าไหร่นะครับซึ่งวัตถุดิบในเกมนี้แพงมาก drop โคตรยากด้วยนะทุกคน ก็พยายามเลือกสายที่ค่อนข้างคุ้มให้ตรงกับเรานะครับ แล้วเราก็จะสามารถรับ craft ของต่างๆ ภายในตัวเกมตามระดับที่เราถึงไปได้นั่นเองอ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับไกด์เริ่มต้นสร้างอาวุธชิ้นใดก่อนดี แล้วก็เลือกสายไหนเพื่อทำกำไรในอนาคตสำหรับสายฟรี ซึ่งในส่วนนี้ครับสายฟรีอย่างเราเนี่ยไปต่อได้แน่นอน ขยันแล้วก็วางแผนในการ craft ของในอนาคตดีๆนะครับสำหรับใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ